โรงเรียนบ้านละว้า ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ประมาณ 6 ไร่ คำขวัญโรงเรียนบ้านละว้า การศึกษาดี มีคุณธรรม เลิศล้ำพลานามัย ใส่ใจพัฒนางาน ประสานองค์กรชุมชน ปรัชญาโรงเรียนบ้านละว้า การศึกษาเพื่อชีวิตและมวลชน อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านละว้า มารยาทดี วิชาการเด่น เน้นทักษะอาชีพ เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านละว้า คุณธรรม นำความรู้สู่อาชีพ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ ดวงอาทิตย์เปล่งรัศมี โดยแสงรัศมีหมายถึง ความรู้ ความรุ่งโรจน์ คุณธรรม ดวงอาทิตย์หมายถึง ความอุดมสมบูรณ์และการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง สีประจำโรงเรียนคือ เหลือง แดง สีเหลืองหมายถึง ความสว่างแห่งปัญญาและคุณธรรม สีแดงหมายถึง ความกล้าหาญ เข้มแข็ง และสามัคคี ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอุทัย ไลไธสง โรงเรียนบ้านละว้ามีข้าราชการครูจำนวน 14 คน ครูอัตราจ้าง และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน รวม 20 คน โรงเรียนบ้านละว้า เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 57 คน มีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 129 คน มีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 44 คน รวม 230 คน การบริหารการจัดการศึกษาโรงเรียนบ้านละว้า แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. งานบริหารวิชาการ เป็นกลุ่มงานที่มีหน้าที่จัดระบบงาน จัดทำโครงการ และแผนปฏิบัติงาน จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน เพื่อให้งานดำเนินได้ตามเป้าหมาย และขั้นตอนของแผนที่วางไว้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรด้านวิชาการ ได้แก่ การจัดกิจกรรมสอนเสริม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของระดับชั้นประถมศึกษา กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมแนะแนวการศึกษา 2. งานบริหารบุคคล เป็นกลุ่มงานที่มีหน้าที่ในการบริหารงานบุคคล เพื่อให้ได้มาซึ่งบุคลากรที่ดี มีความรู้ และความสามารถเหมาะสมกับงาน 3. งานบริหารงบประมาณ เป็นกลุ่มงานที่มีหน้าที่กำหนดทิศทางปฏิบัติกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในการเรียนการสอน มุ่งเน้นความเป็นอิสระในการบริหารจัดการ ให้มีความคล่องตัว โปร่งใส และตรวจสอบได้ 4. งานบริหารทั่วไป เป็นกลุ่มงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานสารสนเทศ งานอาคารสถานที่ และงานกิจกรรมนักเรียนที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านละว้า มีการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้โรงเรียนน่าอยู่ สวยงาม สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และผู้มาติดต่อราชการ ให้มีความพึงพอใจ จุดเน้นแต่ละระดับชั้นของโรงเรียนบ้านละว้า ระดับชั้นอนุบาลปีที่1ถึง3 การจัดการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาลของโรงเรียนบ้านละว้า เป็นการจัดการเรียนรู้โดยการบูรณาการกิจกรรมต่างๆ ต่อไปนี้ 1. การจัดกิจกรรม 6 กิจกรรม เพื่อพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญาของเด็ก และส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยได้ปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง 2. การจัดการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี่ โรงเรียนบ้านละว้าได้นำรูปแบบการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี่มาใช้ ซึ่งเป็นการเรียนรู้จากรูปธรรมไปสู่นามธรรม เด็กได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง 3. กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักค้นคว้า คิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาด้วยตนเอง 4. กิจกรรมรักการอ่าน เพื่อสร้างมวลภาษาให้กับเด็กปฐมวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3กิจกรรมจินตคณิต เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนมีสมาธิ จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ในเวลาที่นานขึ้น เป็นการเรียนโดยใช้นิ้วมือเป็นสื่อกลาง ในการบังคับใช้สมองทั้งสองซีก ซึ่งผลพลอยได้จากการเรียนคือ การเข้าใจเรื่องตัวเลขและจำนวน การใช้นิ้วมือในแต่ละนิ้วจะแทนค่าประจำหลักในแต่ละหลัก เพื่อช่วยในการคิดเลขที่ถูกต้องและแม่นยำ ทั้งการบวก ลบ และนอกจากนี้ยังช่วยให้เด็กที่เพิ่งเริ่มเรียน สามารถมีความจำได้อย่างแม่นยำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 กิจกรรมภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยให้นักเรียนทุกคนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้สืบค้น ฝึกอ่าน และนำเสนอคำศัพท์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ บริเวณหน้าชั้นเรียนหลังเลิกกิจกรรมหน้าเสาธง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ คณะครูจะเน้นในเรื่องของทักษะอาชีพ การฝึกทักษะ ฝึกประสบการณ์ เพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปสร้างอาชีพได้ ตัวอย่างเช่น งานช่าง หมอนวดน้อย การสานตะกร้า และที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านละว้า นั่นก็คือ การประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้าไทยพื้นบ้าน หมู่บ้านละว้า โดยครูจะสอนในชั่วโมงชุมนุม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนให้ความสนใจ ทำได้สวยงาม จนทำให้นักเรียนสามารถไปแข่งศิลปหัตถกรรมในระดับเขต ผ่านเข้ารอบจนถึงระดับภาคได้สำเร็จถึง 3 ปีซ้อน และทำให้นักเรียนมีรายได้ในระหว่างเรียนอีกด้วย ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านละว้า 1. เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการบริหารจัดการ และการจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษา 2. เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 4. เป็นโรงเรียนดีศรีตำบล 5. เป็นโรงเรียนปลอดพยาธิใบไม้ตับ 6. เป็นโรงเรียนชนะเลิศโครงการประกวดส้วมสุขสันต์ 7. ผ่านการประเมินโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพระดับทอง 8. ผ่านการประเมินห้องสมุด 3D มีชีวิต